สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are You ส่องกันต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานส่องไปสองธาตุมากันที่ธาตุที่ 3 ค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ส่องคนรักเก่า How are You นะคะ1ถึง 16 พฤษภานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะคะส่องคนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือคนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่รอคนรักเก่าอยู่ ไม่ว่าจะเลิกกันไปนานแค่ไหนเรายังเฝ้ารอ เขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง เขาคิดถึงเราบ้างไหม โชคชะตาจะพัดพาให้เขากลับมาหาเรา หรือจะได้พบได้เจอกันอีกไหม เราจะลืมได้ลงไหม และเขาไปมีใหม่แล้วหรือยังนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็น guideline ในชีวิตดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้หมดนะจ๊ะ มา <coughs> ขอดูพลังงานความรักของคุณที่ผ่านมาก่อนไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ พลังงานของคุณ ความรักที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น นะจ๊ะ พลังงานหลักเป็น Queen of Pentacles เลย Knight of Cup โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้การตัดสินใจอย่างไม่รังเลค่ะ ที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมา คุณพยายามนิ่ง คุณพยายามนิ่งกับความรักความสัมพันธ์นี้ รักที่มีความแตกต่าง ระหว่างสถานะระยะทาง ศาสนาวัฒนธรรม รักที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือคุณอาจจะไปรักคนที่เขาดู popular มากเหลือเกิน รักเขาอาจารย์ประมาณนั้น เหมือนตัวคนที่คุณไปดิวด้วยเนี่ยค่อนข้างเป็นผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้นะคะ มีคนมาถามอาจารย์เมื่อวานว่า ถ้าหนูอยู่ในธาตุเดียวกัน แล้วดูให้ใคร ก็ถ้าอะไรที่อาจารย์พูดมันคือคุณก็คือตัวคุณ แต่ถ้าที่อาจารย์พูดไม่ใช่คุณก็คือตัวเขา เพราะว่านี้มันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหม เข้าใจตรงกันนะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาแบบละมุนมีเสน่ห์ดูอบอุ่น ดูน่าหลงไหล ดูน่าหลงไหล ดูเวลาไปไหนใครก็ ค่อนข้างจะบางคนหล่อบางคนสวย ความละมุนแพ้ความละมุนค่ะ อารมณ์นั้น นะจ๊ะ อยู่ในความรักที่มันดูเหมือน เราพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ ไม่ได้พัฒนาเลย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาช้ามาก และไม่ได้สถานะไม่ได้ความเป็นธรรม ไม่ได้ความเป็นธรรมคือเรารักเขา เราดูเหมือนทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจ แต่เขา ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำเลย ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาเพื่อประโยชน์อะไรไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำไม ไม่รักแล้วมาจีบทำไม ไม่รักแล้วมาชอบทำไม ไม่รักแล้วเดินเข้ามาทำไม <laughs> แต่คุณตกหลุมรักเขาไปเต็มเปาเลยอะแบบรักเขามากอารมณ์นี้ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันถึงเวลาที่คุณจะตัดใจ มันอยู่มาเนิ่นนานจนคุณรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมกับความสัมพันธ์นี้ อาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนรัก จะรักก็ไม่รัก จะเลิกก็ไม่เลิก คุณคิดว่าคุณควรจะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไปต่อไม่ไหว ถ้าไปต่อคุณก็ค่อนข้างจะเจ็บ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือว่าก็สวยงามตามท้องเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปไหนไฟส่องหน้านะคะ แต่ว่าก็มารู้ว่าจะทำยังไงให้เขารักเรา ถ้าเขาไม่รักก็คือไม่รัก คุณเลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้ และอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ นิ่ง ทุกวันนี้นิ่งเป็นเย็นได้ รู้สึกถึงความอะไรอะรู้สึกถึงความเราไม่ควรเอาตัวเราอะไปฝากไว้กับใคร เราไม่ควรเอาชีวิตหลักของเราหรือความสุขของเราไปฝากไว้กับใคร ก็เลยคิดว่าควรจะตัดจบจากความสัมพันธ์นี้ มันมีไพ่ของการตัดสินใจที่จะเดินออกมาการจบความสัมพันธ์นะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่มีรัก ฉันก็มีความสุข หน้าที่การงานดีชีวิตคุณก็ดีนะคะ ถึงมันจะมีความรักแต่ความรักนั้นไม่สามารถเติมเต็มให้คุณมีความสุขได้ คุณก็ตัดจบที่จะเดินออกมา คุณก็เป็นคนชอบเอาชนะนะ บอกเลย เป็นคนที่แบบไม่แคร์ไม่แคร์เจ็บนะ ช่างมันฉันไม่แคร์เจ็บก็เจ็บแต่ไม่แคร์ทุกข์ไม่ทุกข์แต่ก็ไม่แคร์สามารถที่จะรู้สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนแข็งๆหน่อย อาจจะเป็นคนที่แบบถ้าเราทำอะไรให้ใครลงไปเนี่ย เราก็อยากได้จุดๆนั้นเหมือนกัน เราทุ่มเทความรักใส่ใจ เราก็อยากได้ส่วนที่เราทุ่มเทไป แต่ถ้าเรามัวแต่ทุ่มทุ่มทุ่ม เราไม่ได้เป็นนางฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่คิดจะใส่ใจ ไม่คิดจะสนใจในสิ่งที่เราให้ เราก็เลิกที่จะให้เหมือนกัน นั่นแหละคือความคิดของคุณ ดูแล้ว แต่ในใจลึกๆนะ ก็ยังมีการรีรอ ยังมีความรู้สึกรัก ยังมีความรู้สึกที่มันรักใครเข้าไปแล้วอะเหมือนเราตกหลุมรักใครสักคนแล้วเราถอนตัวไม่ขึ้น ใช่ มันเจ็บ มันทุกข์ มันทรมาน แต่คุณก็พยายามอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง และบนพื้นที่ตัวเองนะคะ ในบางคนมีเกณฑ์ของการมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ก็ไม่ได้ด้อยเพราะใครอ่ะ ก็มีคนเข้าหาเยอะนะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly ทีเดียวคนเข้าหาเยอะแต่คุณเป็นคนที่เลือกเยอะ แล้วก็ถ้าอะไรคิดว่าไม่เหมาะไม่สมไม่ควรหรืออะไรที่มันไม่ใช่ ก็ชัดเจนในความสัมพันธ์เหมือนกันเป็นคนแรงๆนะแรงเนี่ยก็ไม่ได้ไปวีนใครไปเหวี่ยงใครแต่หมายถึงเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สามารถ มีศักดิ์ศรีอ่ะเป็นคนมีศักดิ์ศรีมีอีโก้ เป็นคนรักความเป็นธรรมแรงๆหน่อยถ้าอะไรที่ ไม่ได้เป็นธรรมกับชีวิตฉันทำไมฉันต้องไปทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่คนอ่อนแอ อารมณ์ประมาณนี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ กุม ลมเมถุนตุลกุมค่ะ ตุล จริงๆชีวิตคุณมีความสุขดีในที่ของคุณค่ะ คุณอยู่ได้คุณ balance ความรู้สึก balance อารมณ์หรือคุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆนะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง พอใจหรือไม่พอใจก็อาจจะนิ่งเงียบแต่อย่าให้เหวี่ยงนะ ถ้าเหวี่ยงก็พังนะ ในความนิ่งเนี่ยมีความร้ายกาจซ่อนอยู่ มีความแรง ซ่อนอยู่เหมือนกันแต่ถ้านิ่งก็นิ่งจริงๆอารมณ์ประมาณนี้ นะจ๊ะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาใหม่ๆในความสัมพันธ์หรือหวั่นไหวกับใครอีกแล้วก็ได้คือความหวั่นไหวใจแบบเห็นหน้าตาดีดูน่ารักดูมีความสุขทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขดีค่ะ The Sun The Star มีความสุข มีความรักด้วยนะ มีความสุขมีความรักถ้าอะไรมันทำให้ชีวิตคุณต้องเกิด toxic หรือดราม่าก็ไม่เอาเหมือนกัน นี่คือชีวิตของคุณที่ผ่านมาในเรื่องของความรักอดีตปัจจุบัน แล้วก็อนาคต ไปดูเขาคนนั้นของคุณ ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะไฟเมษสิงห์ธนูเราไปส่องดูซิว่าคนรักเก่าของคุณนั้นน่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ส่องเพื่อความบันเทิง นะคะ บางคนก็ยังไปแอบส่องเขาอยู่เลยเลิกกันไปก็ตั้งนานแล้วอยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงอยากรู้เขามีแฟนใหม่ไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ ส่องไปถ้าส่องแล้วมีความสุขก็ส่องไป ไปดูเขาคนนั้นชีวิตของเขาคนนั้นของคุณค่ะชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง 7 ดาบนั่น ไปแทงข้างหลังใครหรือโดนใครแทงข้างหลังมาก็ไม่รู้ <laughs> 7 ดาบ 9 ดาบ The High Priestess Page of Wands เขาส่องใครอยู่สักคนหนึ่งค่ะ คนคิดมากคนนี้เป็นคนคิดมากแต่ไม่ค่อยพูด นิ่งๆ สุขุมรุ่มลึก 7 ดาบ โดนแทงมาหรือไปแทงเขาก็ไม่รู้ คนที่คุณรัก อ่ะ ไพ่เขาชีวิตเขาเป็นไงเหรอ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะมีเขาเป็นเด็กกว่าไหม ลักษณะของคนที่เด็กกว่า แต่เป็นเด็กที่มีความคิด แต่ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เอาแต่ใจ โอ้ งานเขาดี เงินเขาดี ชีวิตเขาดีดี อารมณ์เนี้ย Chariot อ่ะ ถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงอ๋อ7 ดาบ รู้สึกถึงการ ย่องย่องทำอะไรลับหลังคนหรือเปล่า ถูกแทงข้างหลังมาหรือว่าไปแทงเขาก็ไม่รู้ แอบย่องย่องทำอะไรปิดปิดบังบังไม่เปิดเผยค่ะ เขาอยู่ในความรู้สึกที่ ค่อนข้างจะอยู่กับชีวิต ช่วงนี้ทำงาน โฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัส ความร่ำรวย คนคนนี้เป็นคนเก่งในเรื่องของการทำงาน มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ เก่งในเรื่องของการทำงาน มีเป้าหมายในชีวิต แต่เป็นคน sensitive ง่ายๆ ขี้น้อยใจ คิดมาก ถ้าเขาส่องได้เขาก็ส่องคนอยู่นั่นแหละ เป็นคนมีศีลธรรมในใจ คนเป็นคนมีสตางค์ หน้าตาดี ฐานะดี เป็นคนเก่ง The Chariot หมายถึงคนที่ค่อนข้างจะมีความเป้าหมายในชีวิต เรียกว่าคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเขาเองเลย เพราะว่าคนที่มีเป้าหมายเขาจะไปให้ถึงเป้าหมายของเขา การงานเขาจะเดินก้าวหน้าดีค่ะ อยู่ในอาการที่ไม่ค่อยมีความสุขนัก แต่ไปโฟกัสกับงานกับเงิน มีคนเข้าหาเยอะทีเดียว นะคะ แต่ว่ามีคนเข้ามาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาส แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่ไม่รักใครง่ายๆ แต่ถ้ารักใครก็รักจริง ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ แต่ไม่เจ้าชู้ค่ะ ดูเหมือนข้างนอก คือคนมีเสน่ห์ พูดจาดี อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนดูเหมือนนะเจ้าชู้ แต่จริงๆในทางกลับกัน สิ่งที่คุณมองเห็นกับรูปลักษณ์ภายนอก บางคนเซ็กซี่มาก ดูยั่วยวนมาก ดูมีคำพูดคำจาที่ดี ล่อหลอกคำพูดที่ดี แต่ว่าเป็นคนมีศีลมีธรรม เป็นคนแบบนั้น เป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญ อะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูเขากันว่าเขา คิดยังไงกับคุณคะ ณ ตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาเคยมองความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ คุณกับเขาอาจจะเคยพูดเคยดีลกัน แล้วก็มองถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคง อาจจะวางแผนใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้ โสดสวยและรวยมากค่ะ 9 เหรียญ โสดสวยและแพงมาก เขามีความสุขกับชีวิตนะ เขาคิดยังไงกับคุณหรอ จริงๆเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่เลย แต่ความต้องการของเขาฝ่ายเดียวก็ไม่สามารถจะสำเร็จลุล่วงไปได้ 3 ถ้วย คนคนนี้เพื่อนเยอะชอบปาร์ตี้ หรือว่าเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูง เป็นคนที่อย่างที่บอกเขา friendly ไปไหนก็สนุกสนานเฮฮา ใครก็ชอบ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามองคุณว่าในความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณไปให้ความหวัง ให้ความหวัง เขาอาจจะเพื่อนกับคุณก็ได้ เขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่เลย แต่การที่เขาเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้คือการที่อยู่เราไม่ได้มีความสุขถึงออกมา ไม่ได้รับการเติมเต็มที่ดีค่ะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลครอบครัวได้ดี เป็นคนเสียสละตัวเองเพื่อครอบครัว เห็นครอบครัวมีความสุข เขาก็มีความสุขนะ เป็นคนดีจิตใจดีทีเดียว ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่มีเกณฑ์ของการไปอยู่กับครอบครัว มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ มีหน้าที่ที่ต้องทำ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาเคยมองเห็นคุณเป็นคนที่เป็นคนในครอบครัว หรือเป็นครอบครัวรู้จักกันก็ได้ หรือเป็นคนที่แบบ เรารู้สึกว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนอบอุ่นดี เติมเต็มกันได้ บางคนเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาคิดยังไงกับคุณ ความคิดของคุณกับความคิดของเขามันคนละความคิดกันค่ะ ความคิดที่ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันอีกแล้ว เขาถึงเดินออกไป เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม เขายังรักคุณแล้วยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขายังรักคุณแล้วยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ รัก แล้วอยากด้วย ใช่ มีความรักและยังมีความต้องการ แต่ถามว่า เขาอาจจะไปรับรู้เรื่องราวอะไรของคุณ ก็ได้ ในความเป็นความเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกซึ่งกันและกันนั่นแหละ เขาอยากกลับมาไหม ความรู้สึกในใจลึกๆนะอยากแต่ในความเป็นจริงอยากไปมากกว่าอยากที่จะอยู่เพราะว่าเขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มัน เคยมีคนแทงข้างหลังแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังพูดไม่จริงพูดปดหรือทำอะไรลับๆล่อๆมีความลับ เดินไปแล้วค่ะอยากไหม ถ้าจริงๆใจน่ะยังกำไว้ในมือด้วยยังมีความรู้สึกต่อคุณ ด้วยแต่ก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ค่ะ เขามีโอกาสกลับมา ในความรักความสัมพันธ์นี้ไหมคะมีโอกาสกลับมาไหม The Wheel of Fortune ว้าว ไพ่จักรวาลเลยมีโอกาสค่ะมีไหม มีสิ มี แต่ไม่รู้นานเมื่อไหร่เพราะว่าไพ่ของ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของจักรวาลที่เราไม่สามารถ กำหนดได้ใครกำหนดไม่รู้ มีโอกาส แต่จะรับโอกาสนั้นไหม แค่นั้นเอง อาจจะ1 ปี2 ปี3 ปี4 ปีอารมณ์นี้ เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขารักคุณนะ ทำอะไรไหม ไม่หรอก ไม่ทำค่ะ สิ่งที่เขาทำคือมุ่งหน้าไปสู่สิ่งใหม่ทำงานหาเงินเก็บเงินเก็บทองสร้างรายได้สร้างตัวตนสร้างเนื้อสร้างตัวเจ็บมาเยอะ อ่ะ ถ้าเขาฝากบอก direct message direct message ถ้าเขาฝากบอกคุณได้สิ่งที่เขาอยากฝากบอกคุณคืออะไร ทำใจคุณอาจจะดีลกับราศีธนูทำพรันค่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาจะฝากบอกว่าอะไร การเริ่มต้นใหม่สิ่งที่เขาอยากฝากบอกได้คือการตัดจากอดีต ที่มันไม่ดีทำใจ balance จิตใจแล้วเดินไปข้างหน้า วางแผนสำหรับการใช้ชีวิตของเขาวางแผนสำหรับอนาคตของเขา ถ้าส่องได้เขาส่องคุณอยู่ค่ะ และคุณล่ะ ถ้าฝากบอกได้ไฟ คุณอยากบอกเขาว่าอะไรคะ คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระมาหรือคะ ขอพรอะไรมา ขอให้เขาอยู่หรือขอให้เขาไปขออะไรขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขอให้มีความสุข ไปขอพรกับพระพิฆเนศมาหรอ ถ้าคุณฝากบอกได้คุณอยากบอกกล้าอะไร The Tower คุณก็ไม่ได้อยากให้มันจบแบบนี้ใช่ไหม ใช่ ถ้าคุณฝากบอกได้ คุณจะบอกว่าคุณรักเขา Two of Cup Love Love จริงๆในความรู้สึกของคุณนะคุณก็ไม่ได้อยากให้มันจบมันพังไปแบบนี้แล้วคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงจบทำไมถึงพังไปแบบนี้เหมือนกัน เหมือนกับว่าก็ไม่แน่ใจว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยคุยกันไหม ไม่ค่อยติดต่อไม่ค่อยสื่อสารไม่ค่อยอธิบายกับความเข้าใจของใครอีกคน มีใจที่รักกันนะ Two of Cups เป็นไพ่คู่เลยนะคุณเป็นคู่กันนะแต่คงเป็นคู่กรรมเท่านั้นแหละมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่บอกว่ามันจบแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวทั้งที่คุณกำลังคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีคุณกำลังมองว่าคนคนนี้มาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายได้ คุณก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงอยู่ๆก็ คือวาดหวังไว้เยอะแล้วอยู่ๆก็ถล่มทลายฉับพลันทันด่วนไปแบบ ไม่กลับเลย คุณก็งงๆเหมือนกัน ถามว่าคุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ไหม ก็อยากได้นะ แต่คุณก็รู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ได้มี มันไม่ได้มี มันมีปัญหามันมีอุปสรรคมันมีคนเข้ามายุ่งยากในความสัมพันธ์มากเกินไป อารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนธาตุไฟค่ะ ขอไพ่แนะนำ โอ้ตอนนี้เงินทองเยอะแยะเลยนะไฟเงินทองความพรั่งพร้อมบริบูรณ์โภคทรัพย์ คุณมีพลังในการที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ โอ้ไพ่ดีมากคุณมีความสุขมากในไฟอะไรที่ทำให้คุณเศร้าหมองอะไรที่ทำให้คุณในนี่ คุณมีความพร้อมมีกำลังใจ มีพลังวังชามีเงินมีทอง มีความสุขมากไฟจริง ศักดิ์ศรีกินไม่ได้แต่เท่ <laughs> อ่ะโอเคไพ่ของคุณไม่ได้ต้องแนะนำอะไรไหนนะเพราะว่าชีวิตคุณ คุณรู้ คุณทำอะไรแต่ละอย่างคุณคิดก่อนทำเสมอก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไปคุณคิดแล้วคิดอีกคุณคิดว่ามันดีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันดีแล้ว การที่คุณอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองและโฟกัสกับสิ่งที่ เป็นตัวตนที่แท้จริงค่ะ พลังของคุณเยอะมากในการที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จพลังของคุณความสำเร็จความสุขพลังอำนาจเพียบ ศักดิ์ศรีเยอะด้วย ศักดิ์ศรีเยอะมาก ก็ไม่มีอะไรแนะนำเนาะไพ่ ซื่อตรง ไพ่บอกอ่ะมันมีไพ่ใบหนึ่งที่บอกมาว่าทำอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรให้ซื่อตรง ทำอะไรให้ซื่อตรงหนึ่งซื่อตรงกับคนอื่นซื่อตรงกับตัวเองมันก็จะทำให้ชีวิตคุณดีมีความสุขร่ำรวยเจริญงอกงามโอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ